สวัสดีครับ โดมออนซอนเดย์นะครับ เข้าป่าหาเห็ดนะครับมื้อนี้ บ่ฮู้ว่า สิได้เห็ดหยังล่ะต้องมาลุ้นนำกันนะครับ เข้าป่าเก่าป่าเดิมนะครับหนองเสื่อม นะครับพี่น้องไป มันหมานนะลุย มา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 เอาครับ มาแล้วครับ เข้ามาปุ๊บก็เจอปั๊บเลยครับ หมู่หนึ่งนะครับ เห็ดละโงกเหลืองนะครับ หาดอกเลยเอา มันหมานนะพี่น้อง เก็บแล้วกันนะครับ กล้องสั่นไปหน่อยเอา งามๆเลยครับ
แน่นแท้ นั่น
โอ้
ขาอยู่อย่างลึก
กำลังงามๆจุ่มๆนะครับ โอ้ เด้งดองดีเลย
อยู่อย่างลึกเลย
ขามันน่ะ หันหัวมันออกมาผิดเลย ก็เนียนแห้งแต่ว่า
ขาอยู่ลึก
มันฝังไข่บ่ เห็นแล้ว คืองัดยากแท้หน่วยนี่ ดอกนี่ไหม
ใช่ละ
เด้งดอง
หากใหม่
โอ้มันติดหักใหม่เนาะ
ได้เวลาค่ะ พี่
บ่ได้ขามัน
อีหลี
หูยมันถึงหากใหม่ใช่ไหมถึงหากใหม่นะครับ
หากใหม่
หากใหม่พันไว้นะครับ เอาเปิดแรงแห้งมานะครับหาดอกรวดนะครับ ต่อกันด้วยเห็ดปวกนะครับ เห็ดปวกคู่ ออกสองดอกนะ แต่ว่าดินก็ซุ่มอยู่นะครับ เห็ดไข่นะครับ จุ่มๆงามๆนะครับ เอาอยู่เทิงโพนอีกนะครับ จุ่มๆ
เก็บไว้เลยละ
จุ่มๆเลยนะครับ โอ้ จุ่มๆงามๆเลยครับ เห็ดไข่นะครับ งามๆครับ เห็ดเผิ้งครับ ดอกกำลังงามๆนะครับ อีกจุ่มหนึ่งนะครับ เห็ดไข่นะครับ เอาเงาใหม่เลยนะครับ
เออ มดกัด ปวกเจาะ
ทั้งมดทั้งปวกนะครับ
เอ้ย
เอาดึงเลย
ดึงจังได๋ล่ะ ปวกเต็มเลยนะ
ปวกวะ
เออ
ขออนุญาตดึงปวกเลย
มันแนมบ่เห็น ดึงเอา ปวกกัด
ตัดขาเลย เห็ดปวกนะครับ เห็ดปวกเดียว จุ่มๆอีกครับ โอ้ ขาบักใหญ่เลย งามๆอีกจุ่มหนึ่งนะครับ อยู่บนโพนนะครับ เห็ดไข่นะครับ บานแล้วนะครับ ดอกนี้ แต่ว่าก็ยังงามอยู่นะครับ โอ้ ขาขาวจุนพูนนะครับพี่น้อง โอ้ งามๆครับ เอาอยู่ทั้งพี้อีกนะครับพี่น้อง ดอกจุ่มๆงามๆคือเก่าแล้วครับ เชิญเทินเลยนะครับ โอ้ เห็ดไข่งามอีหลีครับ ป่านี่ครับ คือตาฮักนะครับ อยู่ทางนี้อีกดอกหนึ่งนะครับ ดอกบานใหญ่เลยนะครับ โอ้ยขามันเลย เอ้ามีจุ่มน้ำ มีลูกน้องน้ำนะครับ อยู่ข้างล่างอีกสองจุ่มนะครับ ออกอ้อมพ้นใหญ่เลยนี่ กลิ่นหอมแห้งนะครับเห็ดไข่ อยู่ฝั่งนี้อีกจุ่มหนึ่งนะครับ อยู่ข้างบนอีกนะครับ โอ้ยมันออกอยู่ข้างบนเลย กำลังจุ่มๆนะครับ เอาอยู่ข้างพี่อีก โอ้ยมันติดแอดแปดเลยนี่ จิ้มได้บ่เลย ได้อยู่แล้ว อ๋ออยู่ทั้งพี่อีกนะครับ อยู่ทั้งพ้นใหญ่นะครับ โอ้โอ้โอ้ยังนี่อีกสอง เห็นไหมครับโอ้โอ้ ระวังตกระวังตก อยู่ข้างล่างอีกจุ่มหนึ่งนะครับ จุ่มงามๆนะครับ ออกอยู่ข้างบนโพ้น ใหญ่เลยนะครับ ชุดเมื่อกี้นะครับ เอาเห็ดไข่อีกหมู่หนึ่งนะครับ เริ่มจากสองดอกก่อน หัวซัก จุ่มๆงามๆนะครับ จุ่มหนึ่ง อันนี้อีกจุ่มหนึ่งนะครับ อยู่นี่อีกจุ่มหนึ่งครับ หมู่ 5 นะครับ งามๆ เลยครับ จุ่มๆ ครับ งามๆ เลยครับ เห็ดแดงนะครับ ดอกบักใหญ่เลย งามๆ เลยครับ โอ้ ดอกใหญ่ๆ เลยครับ ใหญ่ๆ งามๆ นะครับ เห็ดไข่นะครับ จุ่มๆ นะครับ เห็ดไข่ ใหญ่ๆงามๆเลยครับ เห็ดไข่ หอมๆเลยนะครับ
มาต่อพี่เลย
โอ้ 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 โอ้ย ลำบากแฮงตัวนี้ มันอยู่ในเหง้าไม้ ว้าว จุ่มๆนะครับ ขาอวบเหมือนเดิม จุ่มๆนะครับ อีกจุ่มหนึ่งนะครับ โอ้ งามงาม เอาอีกดอกหนึ่งนะครับ ผู้วู้อยู่นี่นะครับ
ขายังขาวเด่น
ต้องขาอวบแน่นอน โอ้ บ่อวบแฮงเว้ย
ขาเตียว
ขานางงาม ขาเหี่ยว ขาเตียวนะครับ งามๆคือเก่านะครับ โอ้ ดอกใหญ่คักครับ ทั้งใหญ่ทั้งงามครับดอกนี้ ออด หอมซะด้วยนะครับ เห็ดไข่คือเก่านะครับ อยู่ฝั่งนี้อีกนะครับ ดอกจุ่มหนึ่งนะครับ สาวขาเหียนนะครับ จุ่มๆงามๆนะครับ โอ้ ขาอวบแม่อันนี้ ออด บักคักเลย โอ้ คักขนาดนะครับ เห็ดไข่นะครับ เต็มมือนะครับ เห็ดปวกขี้เถ้าครับ นะครับ ออกมาจากป่าแล้วนะครับ เดี๋ยวพอได้แกงอยู่นะครับ เห็ดไคนะครับ ส่วนหลายนะครับ พ้อเห็ดละโงกหมู่เดียวนะครับ นอกนั้นเป็นเห็ดไคนะครับ เดี๋ยวจังใดก็ไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ